ก็ทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ เดี๋ยววัน วันเสาร์จะมีคลิปพิเศษ คลิปพิเศษมากๆเลยสำหรับทุกๆท่านนะ ก็ผมมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังในวันเสาร์ เอ่อ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์และผมกับซอมดีใจมากๆ ซอมเขาดีใจมากเพราะว่าเขามีเขา เขาเห็นผมแบบเบิกบานอ่ะผมแบบมีความสุขอ่ะ กับเรื่องนี้อ่ะมีความสุขมากๆเลยแล้วก็ซอมแบบ ซอมแบบดีใจดีใจ <laughs> ซอมก็มา มาอยู่กับผมเนี่ยก็เดี๋ยววันวันเสาร์นะวันเดี๋ยววันเสาร์ผมจะเล่าให้ฟังว่า ว่าเป็นอะไรเนาะว่าเซอร์ไพรส์อะไร ก็คือบ้านยาปโตนี่จะมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ตลอดเลยตลอดทุกๆช่วงเลย ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงน้ำตกเนาะ น้ำตกที่เราสร้างขึ้นมาเนาะ ที่เราสร้างขึ้นมาที่ผมสร้างผมสร้างแต่ แต่มีคนหนุนหลัง <laughs> ไม่ใช่หรอกก็คือผมสร้างแต่พ่อแม่ท่านสนับสนุนเนาะท่านแบบคอย คอยห่วงผมมาคอยว่าเออผมทำอะไรอะไรเงี้ยท่านก็คอย support ให้ผมตลอดเวลาเลย ผมก็ ก็ ผมก็ถือว่าโชคดีที่สุดนะ น่าจะโชคดีที่สุดในโลกนะที่ ที่ได้เจอพ่อแม่แบบนี้ทุกคนคือท่านให้อ่ะท่านให้ผม นับไม่ถ้วนอ่ะผมไม่สามารถบรรยายได้คือท่านให้ ทั้ง ต่อหน้าและลับหลังอ่ะท่านให้โอ้โห อืม คือคุณนายก็ คุณนายก็ <laughs> คุณนายก็รู้ทุกทุกเรื่องของของผมเนาะคุณนายอ่ะ ใช่ เพราะว่าผมมีอะไรอ่ะผมจะไม่ปิดบังกันนะครอบครัวเราผมมีอะไรผมก็จะเล่าให้ซอมบี้ฟังทุกๆเรื่องเลยทั้งเรื่องมีความสุขทั้งเรื่องทุกข์ทั้งเรื่องอะไรเงี้ย คุณนาย แต่คุณนายลืมสวัสดีคุณปู่คุณย่ายัง <laughs> นั่งเก๊กอ่ะนั่งเก๊กเส้น เหมือน นั่งนั่งเก๊กกับบรรยากาศอ่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณปู่คุณแหมนางเชิดมากเลยนะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณปู่คุณย่าค่ะวันนี้หนูตื่นเช้ามากมานั่งอยู่กับคุณพ่ออืมคุณปู่คุณย่าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะอืมขอให้ ขอให้เอ ไปทำงานมีความสุขนะ ก็ก็เหมือนที่ผมบอกคือพ่อกับแม่ผมท่านจะงานงานยุ่งนะงานงานท่านเยอะงานท่านเยอะมากเพราะว่า อ่า ต้องทำงานกับคนเยอะทุกคนท่าน แต่บางบางท่านก็ไม่รู้นะว่าพ่อแม่ผมอยู่ที่ไหนพ่อแม่ผมอยู่กรุงเทพครับ พ่อแม่ผมอยู่กรุงเทพบางบางท่านก็มาเข้าใจว่าพ่อแม่ผมอยู่ที่ลำปางไม่ใช่นะพ่อแม่ผมอยู่กรุงเทพ ก็ แต่ มันเป็นเพราะโควิดอะคือการเดินทางไปไหนมันก็เลยลำบากจากต่างจังหวัดไปกรุงเทพบางทีผม บางทีผมก็อยากไปทานข้าวกับท่านนะแต่คือด้วย เอาตรงๆนะก็คือแบบว่าผม ห่างห่างจากพวกเด็กๆอ่ะไม่ได้อ่ะ คือผมเป็นห่วงเขาอ่ะคือต้องรอให้เขาทำหมันหมดแล้วก็รอให้เขาแบบนิ่งขึ้นอ่ะ แล้วเขาเรียบร้อยแล้วก็ไม่ ไม่ไม่กัดกันเนี่ยอันนั้นผมถึงจะ วางใจได้แต่ ถ้าหน้าตอนนี้ผมวางใจไม่ได้คือผมไปไหนผมจะกังวลกังวลตลอดว่าเกิดเขาทะเลาะกันอะไรเงี้ยทุกคน ผมกลัวเขาทะเลาะกัน เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเกิดผมทำหมัน ทำหมันของแม็กกี้ใช่ไหมทำทำของแม็กกี้เสร็จเนี่ยแม็กกี้อาจจะ soft ในเรื่องของ ของเขาเรียกอะไร เขาไม่ได้ดื้อนะแม็กกี้แต่เขาเป็นคนที่ไม่ยอมคนแม็กกี้อ่ะ เขาเป็นอย่างนี้ เหมือน คือนำโชคแล้วก็ นาโนเนี่ยจะไม่ค่อยปลื้ม เพราะเพราะว่าอะไรวะ แม็กกี้เขาจะไม่ค่อยฟังเลย คือคล้ายๆเขาเขาไม่ใช่คนดื้อแต่เขาเป็นโลกส่วนตัวสูงแล้วเหมือนประมาณว่าอย่ามาสั่งฉันนะอะไรประมาณเนี้ยอืม ก็คือเพราะว่าผมเคยเห็น เคยเห็นผมอะ จะไปกอดแม็กกี้เงี้ยพวกนั้นก็จะมาเลยมาลุมเลยผมก็เลยแบบต้องตะคอกใส่อะ แล้วเวลานำโชคเขาเขาคล้ายๆสมมติแม็กกี้เขากำลังทานอยู่ใช่ไหมแล้วนำโชคไปแย่งเนี่ย แม็กกี้เขาไม่ยอมเขาจะไม่ยอมเลยเขาก็จะ เนี่ยเขาเกิดการต่อสู้กันนะเขาไม่ยอมแต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะถ้านำโชคไปขู่อะไรหรืออะไรเงี้ยเขาก็ ขนาดแม้กระทั่งพี่มาร์กอะพี่มาร์กก็ปล่อยตามใจ ก็ผ่านอย่างนี้อืม ยังไงนะคุณนายคุณนายนั่งตักนั่งตักก็โอ้ เอฟ ซี เขาบอกอยากให้นั่งอืม อ่า ยังไงนะแหมดูคุณนายนั่งหลับตาพริ้มเลยนะอืมหลับตาพริ้มเลยนะ วันนี้พ่อผมยุ่งมากเลยตื่นมาแล้วอันนี้เลยอ่ะ อืมคุณนาย คุณนายบอกว่าคุณนายสบายจังเลย คุณนายบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์มีคลิปเซอร์ไพรส์ อืม อืม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม ดึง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 คุณนายว่าคุณคุณนายขอเป็นเด็กน้อยหน่อยคุณนายดึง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 คุณนายเธอต้องออกออกกำลังกายนะซิอัพดึงดึงดึงตะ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 ดึงอืมคุณนายบอกว่าเขาโตแล้วนะ
อื
คุณนายคุณนายทำไมคุณนายเชิดจังเลยอ่ะ ฮะเชิดมากเลยทุกคนดูดิอืมเหมือนนางพญาเลยตัวเองคิดว่าเป็นนางพญาไหม <laughs> นั่นนั่นมีการกระแอมด้วยน่ะ อะไร <laughs> นั่นแน่ ซอมเธอเห่าเหรอ เห่าหรือเธออะไรเนี่ยนั่นนั่น นั่น เห่าหรือกระแอม อืมเห่าเลยเนี่ยนี่คือเห่าใช่ไหม โอ้แหม แหมคุณนายเห่าเป็นแล้วทุกคน แหม ฮะ อืม อืม ยังไง อืม อืมคุณนายปากเธอยาวมากเลยนะ อืม ดู ดูดิดูตาเขาดิแหม <laughs> นี่เธอร้องเพลงเหรอ วอร์มเสียงเหรอ นี่วอร์มเสียงใช่ไหม นี่วอร์มเสียง เดี๋ยวพ่อทำดนตรีให้ไหมเธอร้องดิ เธอเธอร้องดิเดี๋ยวฉันทำดนตรีให้แต่งแดงแดงแดง แดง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 คุณนาย คุณนายร้องเพลงโอเคครับทุกคนก็สวัสดีวันศุกร์เนาะวันนี้ผมก็ มีคลิปสั้นๆมาให้ให้ชมเนาะก็ขอบคุณมากๆครับติดตามชมครับสวัสดีครับ ทุกคน ผมมีดอกหลิวมาฝาก นี่ มาจากคุณนาย คุณนายมาชมน้ำตกเหรอ